ดูดูเห็นที่สักก่อนอันนี้สักยันต์นะครับสักยันต์คุณขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม อย่างนะเดี๋ยวต้องดูกันให้หน้าปวดดิ ปึ๊บ ฮ่า น่าจะไม่ขึ้น น่าจะไม่ขึ้นนะ เฮ้ยขึ้นแล้ว ดู <coughs> ดูคนกัน เอามาแล้วโทรมาแล้วโทรแล้ว ขึ้นแล้วดูบรรยากาศที่สักยันต์กันเนี่ย ยาไม่ขึ้นก็ยังสักอยู่เนี่ย ดูเนปาลก่อนเนปาลยังอยู่เนปาลเนปาล มาจากเนปาลยังอยู่เลยดูลายคนคนขาวๆนะคนขาวๆดูเนปาล ดูลายยันยักษ์เศรษฐีนะครับคนเนปาลก้มหน่อยรูปหล่อ อันนี้ คนหล่อขึ้นกล้องนะครับขาวนะวันนี้ยันยักษ์เศรษฐีนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับคนที่มารอจองคิวกันนะครับวันนี้มาสักนะมาสักเขาจะได้คิวเลยพวกนี้จะได้คิวเลยนะครับนะเพราะให้เกียรติเขามาสักเจ็บตัวนะครับอ่ะดูหน้าเขาหน่อยลูกศิษย์สำนักนี้หน้าตาหล่อแม้กระทั่งอาจารย์สักก็หล่อ นะดูหน้านิดนึงโอ้โห สุดยอด ใครมาสักก็มาได้นะครับผมนะมาได้เลยนะใครมาสักนะ อ่ะเราไปดูข้างนอกดีกว่าว่าข้างนอกคนที่เขามารอกันนะครับอันนี้มารอกัน รอคิวกัน อย่าหาว่าหน้ามา เอารองเท้าทอนใส่ก่อนนะเท้าใครรู้ใส่ก่อน อ่ะโทรใส่เท้าใครก่อนก็ได้ เริ่มมาแล้ว มารอคิวกันนะครับ บรรยากาศแบบ ยามค่ำคืนนะครับหลายคนถามว่ามายังไงครับสำนักนี้ครับผม นะ ไม่ได้ใจร้ายนะแต่มันติดถนนกูสร้างศาลาไม่ได้กูเตรียมที่ไว้แล้วแหละนะแต่รองบก่อนนะที่ทุกอย่างใช้เงินอ่ะเริ่มมาแล้วครับดูด้านหน้านะอ่ะดูนี่ก่อนมาก่อนต้องตรวจ เอ ที เค นะครับอันนี้ <coughs> ที่ตรวจ เอ ที เค นะครับฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นะมารอแล้วนะครับอันนี้ เขาจะมาตรวจ เอ ที เค กันตรงนี้นะครับคนที่มานะอันนี้มาจากไหนเอง มาจากไหน
รังสิตครับ
รังสิตโอ้ยใกล้ๆอีกฮะ รังสิตอันนี้มาจากไหนสวัสดีสวัสดี มาจากไหน
มาจากนครสวรรค์ครับ
อันนี้นครสวรรค์นะครับอันนี้มาจากนครสวรรค์อันนี้นะครับนครสวรรค์นะมาจากไหนหนู
มาด้วยกันครับ
มาด้วยกันมาทำอะไรวะ
พาน้องมา
โดนอะไรมา
โดน
ลิศเล่าให้เขาฟังเลย
เลียไม่เลีย
เป็นลบหลู่ครับ
อ๋อลบหลู่ลบหลู่ที่ไหนมาวะ
ที่บ้านครับ
โอ้ไอสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้ลบหลู่ที่บ้านอ่ะดูดูดูฝั่งนู้นดีกว่า
ของนู้นยาวอยู่นู้นเลย
ฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นนะครับดูคิว ยาวทะลุเลยเหรอ อันนี้นะครับดูฝั่งนี้ก่อนแม่ สวัสดีกี่คนแล้วไม่รู้ตอนนี้ หกร้อยกว่าคนอันนี้มาจากจังหวัดไหนหน้าม้าผม
มีนบุรีครับ
นี่มินบุรีเฮ้ยนี่มาแล้วไม่เหรอ
มาสี่ครั้งแล้วค่ะ
โล
จ้ะ
โอ้โหมาจากไหนมินบุรี
มินบุรี
โล
อยู่เขตคณะยาว
อันนี้จากไหน ร้อยเอ็ดอันนี้ร้อยเอ็ดด้วยหน้าม้าจากร้อยเอ็ดนี่หน้าม้าจากไหน ฮะสุพรรณหน้าม้าจากไหน นนท์อันนี้จากไหนแม่ฮ่องสอนเอาสุพรรณเอาหน้าไปคุณอันนี้จากไหนโอ้ยี่หาจำหน้ามึงได้แล้ว
มาครั้งที่หกแล้ว
ครั้งที่หกถุย มาที่หกมึงกี่
รักษามาห้าสิบปีแล้ว
เหรอ
แสดงไปไหนแสดง
เสื้อแดงมาจากไหน เพชรบุรีฮะ นอนไหน อ๋อตานอนนู่นอ๋อนี่เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นะยี่หาเดี๋ยวกูลุกก่อนกูก็เมื่อยเอาเฮียอึ่งอ่างไปอะไรตรงนี้วะเนี่ย เออ ไอ้จอมบอกกูกลัวอึ่งอ่าง อ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปไล่ดูนะครับผมนะไล่อ๋อกูจำได้จำไม่ได้ใส่ใส่นี่กัน อันนี้แม่ฮ่องสอน ใช่ไหม พาใครมาแม่ฮ่องสอนเนี่ย
พาผมป่วยมาครับ
อ๋อแม่ฮ่องสอนพาคนป่วยมานะครับอันนี้แม่ฮ่องสอนนะแม่ฮ่องสอนนะครับผมนะ อ่าอันนี้จากไหน
เพชรบูรณ์ครับ
โหเพชรบูรณ์อันนี้เพชรบูรณ์ อันนี้เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์อันนี้ขับซาเล้งมาจากเมืองกาญดูอันนี้ดูทรงผม ซาเล้งมาจากเมืองกาญนะครับผมนะอันนี้ ดูแต่ละคนนะครับผมนะมาที่ว่าทุกอ่ะดูเรื่อยๆดูดูเนี่ยหาว่าหน้าม้าอีกนะ จากไหนเรา
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
ครับ
ในซอกก็ยังมีอยู่นะครับนอนกันแล้วนะครับในซอกลองดูในซอกแล้วกันนะเข้ามาในซอกดูเอา โอ้โหหลับแล้วเหรอ จากไหนนี่
ปราจีนครับ
ปาจีน
รอบสองครับ
รอบสองอันนี้ใครวะเนี่ย
แฟนครับ
ใครโดนแฟนเหรออ๋อมึงโดนตีไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยที่มึงทำงานโรงงานอยู่บ้านกลางเหรอ
เอออยู่นิคมเออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าบ้านอยู่บ้านอยู่แถวไหน
กบินครับ
กระบินเนี่ยโดนโดนโดนมานี้มาดูเช็ครอบสองโอเคนี่เช็คมารอบสอง
พอเข้าไปวัดแล้วไม่ค่อยปวดแต่ว่าวันโกนยังมี
โอเค โอเคเดี๋ยวเราออกให้หมดนะนี่รอบสองนะครับมาหาเนี่ยบางทีไม่หายรอบเดียวของอยู่ข้างในรู้ป่ะ กี่คนแล้วไม่รู้เธอ
พันสองแล้วครับ
พันสองแล้วอีห่าเนี่ยคนดูเนี่ยจองคิวจองไงเนี่ยหน้าม้ากูเยอะไปหน้าม้ากูเยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่นอนกันแล้วเนี่ย เอามาจากไหนกันเนี่ยมานอนอะไรบ้านช่องไม่กลับ
มาจากศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษโอ้ยสัตว์แม่งจังหวัดที่กูกลัวที่สุด
อุ๊ย
อีเหี้ยศรีสะเกษโดนมายังเคยมายัง
ยังค่ะ
ยัง
ยังไม่เคยมา
เพิ่งจะมาครั้งแรกว่าไงคนสวยพอลล่า มึงจะมาขอพรเอาหัวหรือไง ฮะ กูว่าไอ้เหี้ยมาขอพรเอาหัวแน่เลย
จะทำอะไรก็ทำเลยค่ะอาจารย์
ฮะ
นั่งรถตู้มา
โลอูนั่งรถตู้มาจากศรีเกษ
ไม่ไม่ตอนนั้นมาจาก
นครนายก
อ๋อเรามาเป็นเพื่อนกันที่นี่ หน้าม้าเยอะเนาะมาจากศรีเกษมาจากนครนายกนี่จากจังหวัดไหน
มาด้วยกัน
ศรีเกษ
ออกจากบ้านตีสี่นะอาจารย์
โอ้โห มึงมึงที่ไหน ศรีเกษโอ้โหอีเหี้ยหนึ่งสองสามสี่คนกูละปวดเทสเลย ศรีสะเกษมาแล้วนะครับผมนะอันนี้ศรีสะเกษจังหวัดยอดฮิตนะครับมาทีไรกูเหนื่อยทุกทีเหี้ยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนดูอีกที่หนึ่งมา มาเรื่อยๆนะ
กลับไว้พี่ต่อใคร
โอ้โห
มา
อันไหนพม่าวะ
เนี่ยครับ
พม่าครับพม่าก็มาอันนี้พม่าเหรอ อยู่จังหวัดไหนของพม่า
อยู่มลงานครับ
เออมึงเปิดแมสเลยฮะมึงเป็นอะไรวะใครเป็นอะไรมา
เนี่ยครับ
มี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 คนแปลภาษาไทยได้ใช่ไหม
ได้ครับ
กูได้มึงโดนอะไรมา
เออเป็นน้ำผึ้งฝาก
คืออะไรนะ
เป็นน้ำผึ้ง
เอาเอามาพึกไอ้เหี้ยกูรักษาอัมพฤกษ์ไปได้อีห่า
เดินไม่ได้
มันเป็นอัมพฤกษ์มันคืออัมพฤกษ์
น้ำผึ้ง
แต่ถ้าเกิดมันโดนพวกผีแฝงเกาะขากูพอได้แต่อัมพฤกษ์กูรักษาได้ยังไงอีอีห่า มึงนี่ดูคลิปกูนี่ดูไม่ละเอียด อัมพฤกษ์มึงกลับไปหาโรงพยาบาล รู้เปล่า
หาโรงพยาบาล
ก็โรงพยาบาลเขายังรักษาไม่ได้กูรักษาได้ไงอัมพฤกษ์เข้าใจป่ะเออนะถ้าเกิดมีวิญญาณแฝงต่างๆค่อยว่ากันตรงนี้เช็คให้อ่ะเดี๋ยวดูหลายคนไม่จะเข้าใจผิดด้วยพันหกก็เหรอไอ้นี่เคยมาแล้วชุมพรอันนี้พ่อเหรอ
ครับ
เอาพ่อมาโดนตีเหรออ่าใครรักษา
พาเกมมาด้วย
พาแกมาด้วยแล้วมึงมาดูใช่ไหม หรือไม่ดูแล้วไม่อยากโดนตีแล้ว
ตีด้วยพรุ่งนี้
อันนี้โดนโดนโดนตีไปแล้วนะครับผมโดนตีไปแล้วนะครับอันนี้มาจากจังหวัดไหนวะ
โดนตีแล้วครับ นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชก็มานะ
ครับ
ชัดอยู่นะ อันนี้นครนะ
ครับ
หน้ามาไหมสำนักนี้
น่ามาครับ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยหน้ามาไม่หน้ามา
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถุยตบหัวทิ่มเลยสัตว์
ไม่ได้ยิน
เออไม่มีหน้ามาไอ้เหี้ยบอกหน้ามา โอ้โหนี่ดูคนเพียบเลย อันนี้ดูก่อนนะครับโอ้โหนี่มา ดูครับนั่งแดก เค เอฟ ซี กันสบายโอ้โหเขาเป็นอะไรเนี่ย เขาปวดท้อง ฮะ ถ้าเกิดเขาไม่โดนผีอ่ะเรามานั่งทรมานจริงๆเลย อร่อยไหม เค เอฟ ซี มึง กูแดกด้วยได้ไหมอ๋อไม่เอาไอ้เหี้ย ว่าไง
ไปรักษาที่ไหนก็ ไม่มีโรค
โอ้ตายไม่รู้โรคเหรอ
ยันราชวิถีก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
หรอ
แต่พอมันเป็นแล้วมันก้อนๆอยู่ในมันวิ่ง
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมดูให้แล้วกันนะ
มัน ไปไหนมันปวดทั้งวันทั้งคืนปวดมาหกเดือนแล้ว
เออเออเออน่าสงสารน่าสงสารนะเอาเอา
มันทรมานมากหมอ
ทรมานเนาะ อืม
จนคิดจะฆ่าตัวตาย
โอ้ยอยากฆ่าตัวตายเลย เดี๋ยวดูให้ถ้าเกิด เรามีวาสนาและมีกรรมสัมพันธ์กันนะ เจ้าจะหายและดีขึ้นโอเคนะ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธารู้ป่ะไม่ต้องร้องเข้มแข็งไว้รู้ไหมจิตใจที่เข้มแข็งจะทำให้ร่างกายและสังขารเราประคองได้
จ้า ที่นี่เป็นที่สุดท้าย
โอ้ยตายที่ตายเลยน่าสงสารนะนี่คือชีวิตจริงเนี่ยเขาเรียกว่าไลฟ์
ไม่
จากชีวิตเลย
ไม่ ไม่มีที่ไปแล้ว
เออ
โรงพยาบาลเขาก็ไม่รับรักษา
อืมไม่เป็นไรจะดูให้
เขาว่าไม่เป็นอะไรก็บอกเอ็กซเรย์ซาวอะไรก็ไม่เจอแต่มันปวด
อืม
มันปวด มันก็ปวดขึ้นมามันก็ปวด
เออเข้าใจเข้าใจเอา
พอมันไม่ปวดมันก็เป็นในสมอง
โอ้เอาโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้มีอะไรขอให้เขาเดินได้ไหมหนู
เดินต้องพยุง
ต้องพยุงขึ้นเขาไม่มีเลย
บางวันบางวันก็เดินเองได้
บางวันก็เดินเองได้ก็คือเราสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคเจ็บป่วยที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะบางวันก็กินข้าวได้
ก็เลยมาหา มาจากจังหวัดไหน
นครนายกค่ะ
นครนายกโอ้ใกล้ๆตอนกูอยู่ปราจีนเสือกไม่มา
ไม่ใกล้พี่
ใช่เฮียกูไปบ่อยเฮียมึงเนี่ยแหม
ยูติโหรถติดแบบ
ติดหายนครนายกปราจีนเมื่อก่อนกูอยู่ปราจีนสิบสามปีแค่ปากซอย
อันนั้นเขายังไม่เป็นไง
เอาจากไหนเนี่ยอ๋ออีหาอีนี่เด็กลาลีเป็นไงผัวมึงนี่มึงเอาแมสออกไอสัตว์ตอนแรกไม่เชื่ออีเฮียโดนตีไปเป็นไงเฮ้ยหน้าตาดีขึ้นนะ
ยอดครับ
ยอดไหม
ยอดเลยครับ
มึงเด็กโคลามไอ้เฮียมึงนั่งนั่งเข้าคิวครับ หน้าม้าไหมมึงอะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ตอนแรกพาเมียมานะครับผมนะไอ้เฮียก็นั่งมองหน้ากูจริงหรือเปล่าครับสักพักโดนไอ้เฮียร้องลั่นกับเมียอีกหนักกับเมียครับไอ้เฮีย
โดนไปสาม
เขียวไหม
มีบ้างครับ
อึดนะไอ้เฮียถ้าเกิดรอบสี่มึงตายแน่กูดูทรงแล้วตายไหม
ไม่น่าตายครับ
ไม่น่าตายนะเอามึงเปิดแมสเมียอ่ะ พี่แจ็คนะไอ้เฮียเขามีเจ้าของนะดาบแจ็คไอ้สัตว์ถ้าดูไลฟ์อยู่นะ อันนี้นะ <laughs> ที่จำได้อยู่เฮ้ยกูแซวเล่นนะ เออนี่ก็แก้จนหน้าผ่องนะอันนี้โดนของมานะโดนมือที่สามทำของแย่งแย่งแย่งเข้าไปใช่ไหมแย่งเข้าไปคืออาการแบบว่าเหมือนกับไม่ได้รักแต่ทำไมกูต้องไปหามันถูกไหม
ใช่
สุดท้ายโดนผมแก้คิดถึงเขาไหมตอนนี้
อืม
รักผัวไหมโอเคอันนี้ครับรักผัวที่สุดนะคนแล้วดู สองพันสามอ่ะโอเคเอ้าโอ้โหแหมว่าไงหนูทำหน้าตาเหมือนผีเลยมึงอีสัตว์ เอ๊ะ เอ๊ะ น่ะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเป็นผีใช่ไหมเอาผีมาทำไมเนี่ยเอาเอามอไซค์มาด้วย
มอไซค์อยู่นู่นครับ
อ๋อเป็นอะไรมาเอาเป็นอะไรมา
อยู่หน้าประตู มีมีเด็กตามอะครับ
มีเด็กตาม
ครับ
ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับผมนะอันนี้นะอันนี้ผัวกับเมียเหรอ
ครับ ครับ ครับผม
โอ้โหตายแล้วผัวอายุเท่าไหร่
สี่สิบกว่าครับ
เมียอายุเท่าไหร่วะ
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าโอ้
ครับ
นะแดกเด็กมึง อันนี้ลูกน่ารักเลย
ลูกครับลูกครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันผีนะ
ครับ
วันนี้เขาเรียกว่าจองคิวเราจะเปิดรับคิวตอนประมาณสักตีสามอะนะตีสามเงียวตั้งตีสี่ไว้อะนะเออดูดูกันแล้วกันนะครับผมนะหรือไม่เรามีวิธีอะไรต่างๆเอากระดงกระดาษมาก่อนก็ได้ไล่เขียนชื่อก่อนไล่จะได้กันคนแทรกนะลองดูเอาเอามา
เลยครับ
มาจากไหนมึง
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ไอ้เหี้ยแล้วเชียงใหม่ไม่มีอาจารย์เหรอวะ
มีอยู่
มึงเป็นอะไรมาวะ
เป็นปวดขา
ฮะ
ปวดขาครับ
ปวดขาไอ้เหี้ยเฮ้ยดูคลิปกูเยอะ
ครับไม่ได้ครับ
แล้วไปหาหมอไม่เจอไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ไม่ไม่เจออะไรครับ
เชียงใหม่เอาอันนี้อันนี้ไอ้ผีมาอีกแล้วมึงไอสัตว์นั่งตาเหลือกเลยชิบหาย
ครับ
ฮะใครโดนอะไรเนี่ยตอนเนี้ย คนไหน
มาดูมาดู
มาทำอะไรมาจากไหน
นครพนมไงอาจารย์จำไม่ได้หรอมาสลิงอ่ะ
นครปฐม โอ้ อ๋อไอ้เหี้ยพอได้ที่มันเป็นร่างทรงแล้วเหรอวะ
ใช่ใช่
อ๋ออีห่าเตะสักทีดิ อืม เตะได้นะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยมากันแล้วนะอันนี้มาจากไหน
มาจากนครปฐมค่ะนครปฐม
แล้ว โดนมึงว่ามึงมีผีอยู่ไหม
หนูว่าไม่มีอะ
ไม่มีเหรอ
ไม่
อีสัตว์ อันนี้มาจากไหน
นครปฐม
นครปฐมนะเอ๊ะคุณเคยมายังเนี่ย
มาแล้วมาสองครั้งแล้วนี่ครั้งที่สาม
ว่าแล้วจำได้ จ้าอันนี้มาจากไหน
ปทุมค่ะ
ปทุมเป็นอะไรมาอีหนู
เป็นซึมเศร้านอนไม่หลับ
ไอสัตว์ซึมเศร้าลุกจะรักษาได้ยังไงอีเหี้ย ใครเข้าฝันให้มึงผูกโบเนี่ยอีฮา ไอสัตว์เป็นนาจาเนี่ยอีเหี้ย ไอ้ฮาเอาไปดูข้างหลังต่อแล้วกันนะครับโอ้นอนเดินดูเรื่อยๆกัน รถจอดยาวเลยนะครับผมนะ หน้าม้าเยอะเนาะไอ้เหี้ยรถจอดยาวเหยียดเลยโท หน้าม้านี่เตรียมอันนี้ที่นอนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้น่าจะไปคุยอยู่นะโหดูนะเขา เขาเข้าที่นอนมานอนรองเท้าอะเนาะ มี
นะครับข้างถนน
ข้างถนนจริงๆอ่ะ คือผมอยากอยากทำศาลาอะไรต่างๆแต่ต้องไปทำที่สิบที่สิบห้าไร่ตรงนู้นเพราะตรงนี้มันคือที่หลวง กูทำไม่ได้ข้างในเนี่ยมันนอนไม่ได้แล้วมันเต็มนะแล้วหมาผมมาพิกบูเทเรียมันกัด ก็เลยนอนไม่ได้อะไรต่างๆผมต้องขังหมานะเออเดี๋ยวรอผมไม่ใช่คนรวยแล้วคนผมไม่ใช่คนคิดค่าครูนะถ้าเกิดผมคิดค่าครูเนี่ยผมสร้างแล้วผมไม่ได้คิดค่าครูอะไรทั้งสิ้นนะนะแล้วแต่ศรัทธา แล้วถ้าเกิดผมไปสร้างที่นู่นอ่ะผมก็ต้องรอรวบรวมรวบรวมเงินค่อยสร้างเข้าใจป่ะผมไม่ได้มีเงินเนรมิตที่จะสร้างแบบโอ้โหแบบพุบพับนะเออเอาดู สวัสดีมานี่มาจากไหน บุรีรัมย์อีเหี้ยจังหวัดยอดฮิตอีกแล้ว มึงมามึงเคยมายัง
แม่แม่แม่อยู่หน้ารถครับ
แม่อยู่หน้ารถเหรอใครโดนอะไรมา
ครับผม แม่ บูบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
อ่าไปดูแม่ก่อนนะพาไปดูแม่มาไปดูแม่เขานะครับอันนี้บุรีรัมย์เปอร์นะครับจังหวัดยอดฮิตอีกจังหวัดหนึ่งนะ แต่ละคนนะครับรถยาวเหยียดมายันนี่แล้วนะขนาดตอนประมาณสัก สามทุ่มกว่า
จอดแม่ครับอาจารย์มา
เหรอ
มาถึงตอนนี้สองทุ่มแล้วครับ
ดูจอดคือขนาดที่จอดรถยังหายากเลยที่บอกว่ามันมันพื้นที่นะครับผมเนี่ยมันจำกัดจริงๆอ่ะ ผมทำไงไม่ใช่คนรวยใช่ไหมถ้าคนรวยก็ซื้อที่ได้นะนะ ผมเริ่มไปซื้อที่ตรงนู้นอ่ะ <coughs> เราค่อยทำ คนบอกทำไมไม่สร้างศาลาโหนอนนี่ เอามาจอดนี่กันนะครับดูแม่เขาแล้วกันนะครับผมนะ
แม่อาจารย์เนี่ย
อันนี้เอาเป็นไงบ้างโอ้ อ่าโอเคโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเป็นไรโอ้โหทำไมหน้าตาแบบแบบแบบยอดฮิตเหลือเกิน ฮะ เป็นไร ฮะ แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะออกก็รีบออกคืนนี้นึกว่าจะหนีก็รีบหนีคืนนี้เนาะ
จ้ะ
ยอดฮิตเหลือเกินนี่คือทำไมมีอะไรต่างๆครับเนี่ยเนาะ
ครับอาจารย์ ครับ
จ้ะ
อาการแม่เป็นไงบ้าง
เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยอ๋ออ๋อขอให้เดินได้
ค่ะ
นะหาสาเหตุไม่ได้ไม่ตีบไม่ตันไม่แตกเส้นเมื่อน
จ้ะ
อ่า ผมก็พามาครับซื้อเส้นเลือดแกม
โอ้โห
มันมันบอกไม่ถูกครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวกูดูเองพรุ่งนี้นะโอเค
ครับผม
ไม่ดูแต่ละอย่างอันนี้ดูรถ
พันหนึ่งยัง
สามพันหนึ่งดูเรื่อยๆครับดูฝั่งนู้นยังไม่ไปฝั่งนู้นเลยดูคนดูบรรยากาศนะคนที่จะมาจองคิวนะครับหน้าม้าผมเยอะมากเลยดูใต้ทะเบียนก็ได้เนี่ยดูนี่ขนาดแค่สองทุ่ม เอ้ยสามทุ่มแล้วตอนนี้นะครับนะดูแล้วกันรถ คือสำนักผมมันเป็นสำนักที่ติดถนนนะ มันค่อนข้างลำบากอะนะ โอ้โห เดินเส้นในก่อนในหารถดูแล้วครับรถแถวจอดแบบยาวขนาดนี้แล้วคนเริ่มมานอนกันแล้ว ข้างในก็ยังพอมีนะครับผมนะได้ดู เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแล้วกันคนทุกข์ก็เยอะนะ ข้างในก็มีสักยันต์อยู่ ดีนะวันนี้ ฝนฟ้าไม่ตกนะครับวันนี้ ถือว่าบุญบารมี ยังมีอยู่ ฝนไม่ตก ไม่รู้ที่อื่นตกหรือเปล่าแต่ที่นี่ไม่ตกนะ กูไม่รู้เหมือนกันเว้ย ไม่ตก เอาดูเรื่อยๆนะครับ ขี่มอไซค์มาก็มีเอามาแล้วมาอีกแล้วนี่มาจากไหนวะเนี่ย กิน เค เอฟ ซี เลยนะ อันนี้มาจากไหนเนี่ยหนู จากไหนนะ
นครนายก
แล้วก่อนอ๋อเอาไปแล้วไอ้ห่าจำไม่ได้ เออโอ้โหเริ่ม นี่ใครอ๋อไอ้เหี้ยเหิน สวัสดีสวัสดีเอามาจากไหนเนี่ย นครสวรรค์นะครับอันนี้นครสวรรค์นะ อ่ะเหิน ไปไปเหินไปเอาเมียคนไหนมาเนี่ยเหิน ดูหน้ารถนี่มีเมียเหรอวะเอาไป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 ไม่มีเมียมาเว้ย อ๋อฝั่งนู้นนู่นยังมีคนมานั่งรอนู้นแล้วโทร ไปนอนฝั่งนู้นก็มี เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า คนนะครับดูนะครับเริ่มทยอยออกมา ดูฝั่งนู้นภาคกันนู้นก็เริ่มไปนอนแล้วครับนู่นนะจอด วันนี้เอาสาวไหนมาเนี่ยเหิน มาดู มาจากไหนอู้ซาเล้งมาเลยเหรอ นครปฐมอ๋อที่ว่าพาเมียมาที่เป็นร่างทรงอะนะโอเคนะเมียยังเป็นไง
เที่ยวที่สามแล้วก็
โอเคได้
ยังร้องอยู่
ต้องเดี๋ยวนี้ต้องให้ร้อง ร่างทรง เฮียตั้งวงกันแล้ว ตั้งวงกัน โหรถจอดยาวไปยันนู่นเลยนะ แล้วพรุ่งนี้เช้ามันจะขนาดไหนวะเนี่ยมี บี เอ็ม มาด้วยเอา บี เอ็ม มานั่งรอคิวเนี่ย เอ้าอ๋อไอ้เฮียไอ้ผีหมาไอ้สัตว์เห็นหน้าแล้วกู นั่งนี่ครับผีหมานั่งกินข้าวอยู่นะครับจำได้ไหมนี่ผีหมานะห้องๆนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกำลังนั่งคิดอยู่รักเมียที่สุด ใช่ไหมเที่ยวที่สามแล้วมึงพรุ่งนี้ อืมแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะอ๋อปราจีนบุรี นะ รักเมียมาก ไอ้เฮียเราเช่าทองคำกูนะไอ้สัตว์จนกูลืมแล้วไอ้เฮียแม่งเพิ่งมาไอ้ชิบหายกูเลยไม่มีคาถาวุธทองคำเลยตอนนี้ แล้วนั้นอินดี้มาจากไหนวะเนี่ย ฮะ คนเริ่มมาแล้วเนี่ย เอ้ามาจากไหนหนู
โอ้กระบิน
กระบินออกมาด้วยกันเหรอ
ไม่ไม่
ปราจีนเหมือนกัน
ไปจีนเหมือนกัน
เป็นไรมา
โอ้พาไอ้ น้องเขยมาหาหมอนู่นก็นอนรอ
อ๋ออ๋อนั่งเขาเคยนั่งติดอยู่งั้น แต่ละคนนะครับผมจะดูรถนะเห็นไหมยาวไปยันนู่นเลยนะ ถึงบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งคนทุกข์เยอะเราไปดูบรรยากาศในสำนักดีกว่านะครับตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะ <coughs> ทยอยทยอยบอกนะ เยอะจริงเยอะจริง ก็วันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับใครจะมาก็มานะถ้าเกิดใครจะมาสักยันต์ไม่ต้องจองคิวนะครับมาได้เลยสักยันต์นะพรุ่งนี้ก็รับสักเหมือนกันนะครับอันนี้บรรยากาศสำนักตอนคืนเนาะดูถ้าดวงคืนนะแหม สำนักวิมานอสูรนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเวลายามค่ำคืนเนี่ย นะครับเริ่มเจริญแล้วนะแถวนี้เดินป้าจัดสรรแม่งก็ลงแล้ว อีกหน่อยย้ายไปอยู่นู่นแล้ว นี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เลยเนี่ย ใครไม่มารอคิว สีเกตเหรอ
ศรีสะเกษครับป้ายศรีสะเกษ
เฮ้ยไม่ใช่ บี เอ็ม เนี่ยใกล้กรุงเทพเนี่ย
เรียนกรุงเทพ
ไม่รู้กรุงเทพรู้ของใครมานั่งจองรอคิวอยู่นะครับผมเนี่ยเออเอา อันนี้พี่เหินเราวันนี้ไม่เอาไม่เอาสาววันนี้พี่เหิน อ่า ผมใส่มาหาเอาข้างหน้า เอา พี่เหินวันนี้ไม่เอาสาวมาเหรอ คนเดียวมาคนเดียวครับเอาเบียร์มาด้วย
ไม่ไม่มีเราจะไม่วู่วาม
แน่นอน โอเคเราจะไม่วู่วามนะครับพี่เหินบอกนะเพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งถึง ดูภายในดีกว่าภายใน สวัสดีสวัสดีจากไหนเนี่ยมาจากไหน
เชียงใหม่ก็ตาม
เชียงใหม่โอเคเชียงใหม่เชียงใหม่
ครับผม
เริ่มมาดูข้างในดีกว่า เอา มาภายบรรยากาศภายในครับภายในนะภายใน นะ ภายในอนันดามาแล้วเนี่ยไอสัตว์อนันดามาแล้วนะครับอันนี้ นั่งรอกันนะอันนี้ นะ ไอ้เหี้ยแม่งอนันดาเสือกลงไปพอดี อันนี้นะครับผมนะอ้าว จากไหนกันเนี่ยมึง
บางบัวทองค่ะ
ใกล้ๆบางบัวทองนะครับนี้รอนะที่ไหน
อุบลค่ะ
อุบลราชธานี
ค่ะ
จากไหน
พิจิตรค่ะ
พิจิตรจากไหน
พิจิตรค่ะ
โอ้ยเหี้ยหน้าม้าไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะที่บอกนะดูเอาแล้วอนันดา พาเมียคนไหนมา น้องอุ้ยใช่ไหมใช่น้องอุ้ยป่ะโอ้โหดูความหล่อนะครับตั้งแต่มีแฟน
สวัสดีครับ
อยู่นครปฐมนะครับผมนะไม่เอาแฟนมาออกกล้องหน่อยอะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
นี
ไม่เอาดิจานจานอย่าแซวดิอย่าแกล้งดิเราอะ
่ เอา ไอ้เหี้ยกูจะหิวไอ้เหี้ยไซคอกูไอ้สัตว์
ชอบแกล้งอะเราอะ
นี่นะ แน่ อ่าอ่าโอเคโอเคกินเหล้ากินเหล้า
กินเหล้ากันเถอะ
อ่าอันนี้อันอันนี้นะครับตั้งแต่มีความรักนะครับดูแต่งตัวนะครับใส่เชิ้ต
ไม่ใช่วันนี้ไปปฏิเสธงานมาสี่หมื่นสี่หมื่นแปดเอ้ยสามหมื่นแปด
เหรอ นี่เพราะอะไรจะขายหมู จะขายหมูอ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาขับเป็นปื้มเอาผ่านไปแล้วนะครับนะแต่นี้รถรถมีไม่ใส่แล้วไอ้รถรถรถแล้วโตโยต้าป่ะ ไม่ใช่ครับตอนนี้ขับเอาผาดป้ายแดงนะครับผมนะ
ปิกอัพทิ้งไปแล้วไหม
ปิกอัพทิ้งแล้วนะครับตอนนี้นะใครที่จะเอาอนันดาพอแล้วนะครับเขามีคู่แล้วตอนนี้นะดูครับดูดูหน้าครับโอ้โหความหล่อดูความหล่อเขาครับโอ้โหนะ ดูความดูความหล่อโอเค แหมสุดยอดนะครับอนันดานะ
ไม่เร็วไม่เร็ว กินเหล้าจานกินเหล้ากัน
มี เออเดี๋ยวกูแดกเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะ
อ่าโอเคโอเคอ่าติดติดติดอ่ะ
เดี๋ยวสักสักข้างในก่อน
อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปไล่ไม่ต้องสักแค่นี้แหละโอเคปิดเลยโอเคนะ
จะกินเหล้าแล้ว
เอากินเหล้ากินเหล้า